เหมือนเขา
อ๋อเมื่อกี้นะคะ ตอนซ้อมอยู่นะคะเออท่านผู้จัดการน้องอั้มนะคะ ได้โทรหาน้องน้องยีบไอ้เนี้ยแล้วก็ถามว่าพี่เอทำอะไรอยู่ น้องยิปก็บอกว่าพี่เอกำลังซ้อมดรัมเมเยอร์อยู่กำลังซ้อมเดินอยู่อ่ะลงลงลง
เออ
พี่อั้มก็โทรมาเลยค่ะ พี่เอขอคุยหน่อย วันนั้นอั้มบอกพี่เอใช่ไหมคะว่าอั้มจะโชว์แบบนี้
เออ
เธอก๊อปปี้ฉันใช่ไหม
เราตัดหน้าเขาเหรอ
พี่เอไม่ได้ตัดพี่เอดรัมเมเยอร์มาตั้งแต่ไปกับตั๊กแตนชลดาแล้วจำได้เปล่าคะ
แต่เขาเป็นดัมเมเยอร์ดัด
เขาเป็น signature ไง
ของเขาอะเขาว่าเป็นตัวแม่ดรัมเมเยอร์ดัดดาดูดีตั้งแต่เด็กไอ้เนี้ยแล้วแล้วแม่ก็เพิ่งนึกออกว่าพี่อั้มเคยบอกแม่จริง
ดัดดนีแม่ เออ
ๆ ด้วย ว่าพี่อั้มอะจะมีโชว์แบบนี้ไอ้เนี้ยค่ะ แล้วแม่ก็ลืมไปเลย แม่ก็ไม่ได้ลืมหรอก แม่ก็มีไอเดีย แม่ก็อยากเป็นดรัมเมเยอร์เหมือนพี่อั้มบ้าง อั้มอยากเป็นอะไรเอก็อยากเป็น
โอ้
วันนี้เอก็เลยบอกทีมงานว่าไปหาไม้มาเลย แล้วเอาเอาเอาน้องๆซีรีส์วายมาเดินตามไอ้เนี้ย
เออ
ตอนแรกให้น้องซีรีส์วายถือธงไอ้เนี้ยแต่ทีมงานเตรียมธงไม่ทันไอ้เนี้ย
เออ
พี่เอก็บอกโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอจะทำแบบนี้แล้วก็เดินแบบเนี้ยค่ะ
เออ
เดินแบบพี่อ้ำ
เรายืนยันไหมว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ก๊อปปี้เขา
เราไม่ได้ก๊อปเขา
ไม่ได้กอล์ฟค่ะ ลูกดรัมเมเยอร์มีตั้งแต่บรรพกาลแล้วอะค่ะแม่ก็
เออ
อ้าวแล้วแปลกใจไหมแม่อยู่ดีพี่อั้มโทรมาแบบว่าเรียกร้องลิขสิทธิ์ว่า
โอ
แค่
้
เออ
พี่อ้ำอะเป็นคนคุยกับแม่ ว่าฉันจะทำโชว์แบบนี้ ฉันก็เลยเอามาทำก่อนแค่นั้นเอง ฉันไม่ได้ก๊อปฉันก็
โอ้แล้วน้ำเสียงที่เขาโทรมาเขาวีนไหม
เขาเขาก็ประชดประชัน
โอ้
ว่าเขาเอาเหมือนตำรวจที่จับผิดอะค่ะเขาก็จะบอกว่า
โอ้
เอ๊ะวันนั้นฉันบอกเธอนะ ว่าฉันจะทำโชว์ดรัมเมเยอร์เดินเนี่ยเดี๋ยว
เออ เออ
อ๋อฉันจำไม่ได้แต่จริงๆจำได้เออฉันจำไม่ได้
แต่ฉันทำไปแล้ว
อ้าวอย่างนี้มันทำให้อาทิตย์หน้าเขาหนักใจไหมต้องรีบเปลี่ยนโชว์เพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
พี่เอว่าต้องหนักใจมากแน่นอนเห็นที่วางหูบอกว่าเดี๋ยวจะไปคิดโชว์ใหม่อยู่
นะ
แรงมาก
เอ อพี่เอถามนิดนึงหลายคนมองว่าหลังจากนี้ไปในเด็กในสังกัดเราจะไม่มีผู้หญิงอีกแล้ว
อะไรนะคะลูก
เด็กในสังกัดเราจะไม่มีผู้หญิงแล้วมีแต่ผู้ชาย
แม่จะไม่ทำผู้หญิงแล้วหรอ
โอ้ยจริง ๆ ผู้หญิงอะเวลาตอนนี้อะค่ะ ก็อาจจะต้องมีหญิงหญิงบ้างลูกจ๋าอาจจะต้องเอากลับมาบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราทำชายชายใช่ป่ะคะแล้วในเรื่องชายชายก็อาจจะมีหญิงหญิงไอ้เนี้ยค่ะ
อ่า อ๋อยูรีแทรก
ใช่ยูริไอ้เนี้ยค่ะ แต่หญิงกับชายอะตอนนี้ยังไม่มีแต่หญิงกับหญิงอะค่ะ มีค่ะลูกขาใช่ใช่
อืมอืมอืม
ลูกลองดูซีรีส์วายแม่นะคะ แม่ก็แอบเอาเออ L เออเขาเรียกว่า Girl Love
ยูริ
ยูริ girl love มา
จี แอล ใส่ไปด้วยไอ้เนี้ยค่ะลูกไอ้
อ๋อ
แต่อย่างภาพที่ออกมามันมีแต่ผู้ชายล้อมรอบกลัวคนเข้าใจผิดว่าเราแบบ
เนี้ยค่ะ
ไม่ทำผู้หญิงแล้ว
เบื่อผู้หญิงทำยาก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าทำจะดังให้เท่ากับอั้มก็ยาก
เอออันนั้นน่ะอันนั้นน่ะใช่ <laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็พยายามทำตัวเองให้เท่ากับอั้มอยู่เลยแปลงร่างเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะลูกเพราะว่าปั้นผู้หญิงก็สู้อั้มไม่ได้
อ๋อไปปั้นผู้หญิงปั้นเราดีกว่า
เออ
ก็เลยปั้นตัวเองเลยว่า
ปั้นตัวเอง
ก็ยังสู้ไม่ได้เหมือนกัน
เลิศ
เขาตอบฉีกมาก
ตอบแบบว่าตอบแบบเออระฆังดังก็ต้องโดนตีเดี๋ยว
เออ เออ
พี่เอมองว่าการทำผู้หญิงให้ดังเท่ากับ
พี่อ้ำ
พี่อั้มหรือปูหรืออย่างเงี้ยมันยากไหมในสมัย
โอ้ชาตินี้พันปีมีคนอะค่ะลูกขาไอ้นี่เราก็กล้าพูด คือพี่อ้ำอะเออคือ เขาอยู่นานอ่ะเดี๋ยวนี้แบบบางทีแบบสามปีก็หายไปแล้วห้าปีก็หายไปแล้วพี่อ้ำเข้าวงการนะถ้าจำไม่ผิดสองพันห้าร้อยสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดอ่ะลูกตอนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วอ่ะลูกเคยเห็นผู้หญิงที่อยู่ในโลกใบนี้ในวงการบันเทิงไทยที่สถิติความเป็นนางเอกยาวขนาดนี้ไหมอ่ะลูก
เออ
แม่ก็เลยบอกว่าคงใส่คงปั้นคนอื่นมาไม่ได้เอาตัวเองแปลงร่างเป็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อที่จะได้ไอ้
ค่ะ
อ๋อก็เลย
เนี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เลยไปไหนด้วยกันไอ้เนี้ยก็ยังอยู่ยังเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงกันได้อยู่ต้องขอบคุณพี่อ้ำที่เอ็นดู
อ่า เออ
อ่ะ
พี่เอเห็นไหมคะ
ถ้าใน part ของการเป็นผู้จัดการแล้วต้องปั้นให้คนดังผู้หญิงดังเป็นอ้ำเป็นปูอย่างเงี้ยในสมัยนี้ไม่ยังทำได้ไหมพี่เอสมัยเนี้ย
ค่ะ ทำ อันนี้เราก็ตอบตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะลองทำให้ลูกดูนะคะเดี๋ยวรอแม่ปั้นชายชายแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวแม่จะปั้นหญิงหญิงให้ลูกดูไอ้เนี้ยค่ะซึ่งเราไม่สามารถตอบได้อะลูกมันเป็นคำตอบที่เราต้องถามประชาชนอะการที่เราปั้นใครยังไงเราก็ทำสุดพลังทุกคนแต่สุดท้ายอะประชาชนจะเป็นคนบอกว่า
หรือ ดวงเขาด้วยเนาะ
เขารักคนของเราไหมไอ้เนี้ยเห็นไหมคะทำไมคนถึงรักพี่อ้ำนานนานคนที่รักพี่อ้ำตั้งแต่รุ่นโตจนถึงรุ่นเด็กก็ยังรักอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพี่เอเลยบอกว่า เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆอยู่เนี่ยค่ะนะคะ
หรือว่าปั้นผู้ชายแล้วมันตลาดมันรองรับง่ายกว่าหมายถึงว่า
จริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะลูกตลาดมันได้หมดเลยยิ่งปั้นผู้หญิงดังอะค่ะทั้งหัวจดเท้าอะขายพรีเซนเตอร์ได้มากที่สุดกว่าผู้ชายอีกไอ้เนี้ยค่ะแต่บางทีมันก็ยากอาจจะเป็นทางที่บางทีพี่เออาจจะดวงถูกกับผู้ชายไอ้เนี้ยเหมือนพี่ณเดชน์อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ของผู้หญิงอะตัวแม่ก็ยังครองอยู่ก็คือพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะนะคะอะไรประ
เพราะอย่างหลายคนยังยกว่าพี่อ้ำเป็นนักแสดงที่ค่าตัวสูงระดับต้นๆตรงนี้พี่เอรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะเพราะพี่เอได้เปอร์เซ็นต์จากการหักค่าตัว <laughs> ก็จริงๆอ่ะก็จริงๆอะค่ะ <laughs> ถ้าค่าตัวพี่อ้ำสูงมากพี่เอก็ได้มากไอ้เนี้ยค่ะแต่ถ้าค่าตัวพี่อ้ำถูกพี่เอก็คงร้องไห้ไอ้เนี้ยค่ะค่ะ
เออแล้ววันนี้ค่าตัวพี่อ้ำคือยังมันยังอยู่ในเรทที่แบบว่า
อ๋อใช่ค่ะเหมือนที่ลูกคิดทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีรถใช่ไหม
ไม่แก้ตัวค่ะไม่แก้ตัวค่ะลูกค่ะมีแต่จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมลูกยายเด้อค่ะจ้ะ
เออแต่ว่าสินค้าก็ยังติดต่อมาได้
ตลอดเลยค่ะบริบทของการทำงานพี่อ้ำก็เปลี่ยนไปด้วยตอนนี้เหมือนเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ สาวของบริษัทอ้ำอ้ำแล้วก็มันมีช่อง distribute อะค่ะเวลาสินค้าตัวไหนที่สนใจพี่อ้ำก็มีช่องทางการขายอะเหมือนมาดามฟินเนี่ยจ้างพี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์เอาไปขายในงานอ้ำอ้ำได้วันหนึ่งเกือบล้านกว่าสองล้านไอ้เนี้ยก็คุ้มกับค่าตัวที่จ้างพี่อ้ำเล็กๆน้อยๆแล้วไอ้เนี้ยค่ะนะแล้วก็มางาน
ค่ะ
A ด้วยเรามีช่องทางหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะเราเหลือแค่เราไม่ได้เปิดเออสะดวกซื้อเองอะค่ะลูกไอ้เนี้ยค่ะถ้าเราเปิดสะดวกซื้อเองเราก็อาจจะมีแพ็กเกจนี้แถมลงไปอยู่ในการขายพรีเซนเตอร์ไปด้วยไอ้เนี้ยว่าเราช่วย present แล้วเรายังช่วยจุดจำหน่ายด้วย distribute ด้วยไอ้เนี้ยทำไปหมดทุกอย่างนะคะลูกไอ้เนี้ย
จำหน่ายด้วย ก็คือจ้างพี่อ้ำได้ทุกครบวงจร
ได้ครบทุกอย่างจ้างเด็กพี่เอได้ครบจบทุกอย่าง
เล ย
แล้วถ้าจ้างพี่เอได้พี่อ้ำไหมครับ
เออไม่ได้ค่ะแต่
จ้างอ้ำได้เอง
แต่จ้างอ้ำอาจจะได้เอเพราะคนนั้นเขาเขาดูไอ้เนี้ยค่ะไม่รั่วไหลแต่ของพี่เอรั่วอะไรก็ได้ไอ้เนี้ยค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอ
โอเคขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เกด
อ่ะพี่เอสับหน้าครับหน้า